กอนนอนเดเปจนารใจตัมีเด็กกน้อยก่อนนอนเด็กไจันร์และตำนินและพอ่อคาไม่เข้าจะจบนาะน,นี่จะมาฝาจะมา,วาวเว่ากับธทรมาระวินัยพระไโยมขวัญหูเนาะตอนที่เทาเจ็ดนาอตอนที่เต่าเจ็ดมาปังมาขอเตนาเตนาธนะนะ ขอเซนาสนะเป um erm ็นอะไรน้อเอาจะมาเขาเรื่องกันเลยถ้าจะเอ่ยปากขอเซนาสนะที่อยู่อาศัยกับคนที่บ่ไดเป็นญาติบ่ไดปาวาลนาไว้ตรงๆพอสมควรเป็นแต่ขอโดยขอโดยเว้าอ้อมเว้าเยาวและเอ็ดนิมเอ็ดนิมิต หมายไว้บึงให้เขาหูเอง,เองนะให้เขาหูเอาเองพอจมควันอยู่ตัวอย่างที่ท่านแสดงไว้ว่าที่น,นาชนะปัจจัยเพียงใจออกปากขอว่าท่านจงนำมาจงให้เอานั้นกับบกวนท่านจงนำมาจงให้เอานั้นกับบกจุมควัน บาลีกักาเบาวานดอ,าอ,อมเบาอมอมโอกาสเบาทีบเบ,บาเกี่ยวและนิมิตชะกรรมเก็นนิมิตหมายไว้เบิงให้เขาให้เขาหูเอาเองควรดูเอามาเกี่ยวกับโบทสุดท้ายเนาอ ขอ,อยาฮักษาโกเนะถ้าบได้ป่วยใครจะขอ,อยาฮักษาโลกกับคนที่บได้เป็นญาติบได้เป่าวาลานาไว้ต้องอบัตและยินดีในการเป,ป่าวาลานายาฮักษาโลกได้เพียงปีเดือนเท่านั้นถ้ายินดีเกินกว่านั้นต้องอบัตถ้าบ่ป่วย ตัญญาโบราณท่าสัลจองอาบัติจุดตัวอย่างที่่านตัวอย่างที่พระองค์ทรงจัดไว้ว่าที่คู่ผู้บ่อาภาตควรยินดีการปาวาลนาด้วยปัจจัยเพศสัตว์ได้ตลอดสีเดือนโยเวนมีการปาวาลนาจำอีกโยเวน เป็นการปาวารณาตลอดชีวิตหาวิคูยินดีเกินกว่านั้นจองอบปัตปาจิตวิคูทั้งหลายเอาอนิยาตม,ม,มูลเพก,กัดคือกิมินจิงอาปะเกียนผููเพก,กัดเหล่านั้นแล้วเก็บไว้ได้ตลอดสิบต่อเมื่อมีเหตุ เก็บป่วยยิ่งบริโภคใดเมื่อบมิมีเหตุที่คุบริโภคจ้องอาบัติทุกกฎแม่ดรมณะบริบริขารสิ่งที่จำเป็นนอกจากบัจจัยสี่้าจะขอกับคนที่บรไดเป็นญาติบรไดภาวนาไว้จ้องอาบัตหาะ ขอปัจจัยสี่บ่มีโทษไม่อยา่างแดเนาะเอามาเข้าเรื่องการออกปากขอปัจจัยสี่กับมโยมที่บุไดดเป็นญาติและพบุไรเปาวาลนาไว้ก็ก็มีโทษแต่ถ้าหูจักวิชีขอหรือขอตามที่พระองค์ตลงอาญาติไว้ พ่อในเมื่อเห้จำเป็นช่วยใ,ใครหรือขอกำาติเลยโยมบาวารณาเอานี่ก็บ่มีโทษแต่อย่างใดเส้นขอจีบอรพระชือพวกปราราก็ดีพวกโจรก็ดีพวกนาเรีก,ก็ดีพวกใดพวกหนึ่งทิ้งเอา หายจีวรไปหรือจีวรกองพระหรือชึกไม่ก็ดีคือนํำพัดไปหรือชึกหนูหรือพวกกัดก็ดีเกาหลาเพราะใจมาโดนก็ดีอาสามารถก็อจีวรกับคนที่บุด้เป็นญาติหรือบุด้ภาวนาไว้พอจองอบับดมีแต่พ่อแม่างดังนี้มีแต่พ่อแม่ดังนี้หนึ่ง หนึ่งจีวรหายตามพืนยิน,นดีได้องืนสองจีวรหายสอง้อนองืนยินดีใด้หนึ่งพืนต <c oughs> ามจีวรหายหนึ่งพืนยินดีพอได้เลยบอกวันยินดะีข้อมาได้หลายกว่านั้นเป็นยุกดในปายโยคะ ได้จีวอนมาจ้องนิจักษิยะจ้องสละเกตรงาณะดูบุคคลตามตามกตินะตามกติพาะจะขอจีวรนลายพื้นกับญาติหรือคนที่บาวนาบ่จ้องอบัตตดุอย่างที่ท่านแสดงไว้ว่าตามกานี้นั่นแหละวิครจะขอจีวรละ ทีวอนแม่หลายในทีในแห่งญาติและปาวนาอกวันขออาหารบินาบาทเนาะขออาหารจะบินาบาทถ้าจะขออาหารบินาบาทกับไผด้วยกายหรือด้วยด้วยอาหารยืนนิ่งแต่ต้องยืนกำหนดพิจารณาว่า โยมประสงจะถวายอาหารหรือบอาารร่ออาประสงถวายโยมกะโยมจะาอาการงานลุกจากที่นั่งจับจองจับภาสนาหรือจังเกียมเอาไว้ก็ยืนด้วยคิดว่าเขาจะประสงถวายเมื่อเขาถวายอาหารพาคอเปิดพาคอเปิดพาชีวรอ,ออก ตอนด้วยมือซ้ายนอมบาทเข้าไปด้วยมือขวาแล้วใจมือทั้งสองประคองบารหบอาหารและบอกวันเบิ่งหน้าโยมพุ้ธวายอาหารหาจะออกปากขออาหารบินาบาตกับญาติลีโยมป,ปาวนาปาวนาปาวนาได้บ่มีโทษ จะขอเพื่อประโยชน์ตนเองละขอเพื่อประโยชน์แกพ้าส่งอื่นขอประจองอาบัติตัวอย่างที่ท่านแสดงไว้บ่าบอเป็นอาบัติแกส่งแกวิคุผู้บ่าววิคุผู้ขอกับญาติหรือโยมทีบ่าววารนาไว้เพื่อประโยชน์แก่ตนเองจ้างเดียวก็อแม่นโดยแทโดยที่เท พอเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นก็พอเป็นอาบัติอาค้วยขออาหารปารนีดบทจองอาบัติตัวอย่างที่พระพุทธองค์จรัดไปว่า,าโภชนาที่ปนกับปานิดเราใดมีอยู่ออกไปที่นั้นได้แก่โดยใส่ในครบในแ้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยป้าดีนนุมสดและนุม้ม ที่คู่ใดบรเมเพผูออาภารพออาหารที่ปนกับปองมาีดังกล่าวเพื่อประโยชน์นมาสันองอาบัติปาจิตีถ้าปว่วยใข้พ่อแกงเขาสุกเพื่อประโยชน์นมาสันบ่จองอาบัดด้อย่างที่พระพุทธองค์จัสไว้ว่า ดูลพีิคุทหลายเงาญานให้พิกุรพอพิกุอาอาัพอแกงก็ดีเขาทุกดีเพื่อประโยชนมากันได้อนี้คือจะมามากาววันนี้น้องการดมันมมรนาพุทธชนที่ตางตัางโบกแก่งใจไ